ใครที่กำลังจะหาจอยไปเล่นกับเกม PC คุณควรดูคลิปนี้ เพราะวันนี้ผมจะมาแนะนำจอยตัวหนึ่งที่จะทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมของคุณนั้นเปลี่ยนไป จอยตัวนี้คือ GameSir T4W ครับ ซึ่งในรุ่น T4 เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อย รุ่นแรกก็คือ T4 เฉยๆ จะเป็นรุ่นที่เป็น Wireless นะครับ ไม่มีระบบสั่น ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้คือ T4W W หรือว่า W เนี่ย มันมาจากคำว่า Y ที่แปลว่ามีสาย พอมันมีสายปุ๊บ มันจะมีระบบสั่น ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันสั่นยังไง มีอะไรบอกหน้ากล่องครับ อย่างแรกครับ รับประกัน 1 ปี SoulStone Thailand Wire Connection คือการเชื่อมต่อแบบสาย Support Windows PC คือ Support กับ Windows นะครับ ได้หมดเลยตั้งแต่ Windows 7 Windows XP Windows 10 11 ได้หมดนะครับ อันที่ 3 คือ Texture Key and Sensitive 3D Joystick Dual Motor Vibration คือจะมีมอเตอร์ที่จะทำการหมุนนะครับ นี่คือที่มาของระบบสั่น ต่อมาครับ Ergonomic Anti Slip Design ก็คือเป็นพื้นผิวกันลื่น ซึ่งพื้นผิวเนี้ยจะอยู่ตรงด้ามจับข้างหลัง Colorful LED Light คือเมื่อเสียบสาย USB เข้าไปจะมีไฟ LED Backlight ขึ้นมา ด้านหลังมีอะไรบอกไหม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวจริงกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือตัวจริงนะครับสำหรับจอย เป็นจอยที่มีดีไซน์รูปทรงรูปร่างที่ก็เหมือนกับจอยทั่วๆไปนี่แหละ ดีไซน์หลักนะครับ รวมถึงวัสดุหลัก เป็นพลาสติกสีดำนะครับ มันก็ไม่เชิงสีดำนะ มันเป็นพลาสติกที่โปร่งแสงให้พอเห็นข้างในได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ พลาสติกนี้จะตัดแสงประมาณ 70-80% มอเตอร์ที่สั่นเมื่อกี้ที่เราดูกันหน้ากล่องมันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นสีเงินๆอยู่ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะอยู่ในส่วนตรงนี้ ถามว่ามันสั่นได้ยังไง มันรับไฟเลี้ยงจาก USB นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันสั่นได้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ ทีนี้ดีไซน์มีอะไรอีกบ้าง มีปุ่มตามทั่วๆไปเลยครับ Back Turbo Home Start X Y B A นะครับ ก็จะมี Dial 2 อัน มี LT LB RT RB นะครับ ก็เป็นพื้นฐานของปุ่มบนจอยสติ๊กอยู่แล้ว แล้วก็มีโลโก้ GameSir ที่สกรีนเป็นสีเทา ด้านหลังก็อย่างที่ผมบอก Anti Slip พื้นผิวกันลื่นจะอยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ ในส่วนของด้ามจับ การเชื่อมต่อครับเป็น USB 2.0 ไม่มีตัวกันสัญญาณรบกวน ความยาวสายนะครับ 2 เมตร แต่ผมบอกเลยว่าสายเนี่ยค่อนข้างหนา ในเรื่องของไฟเดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง จะมีไฟในส่วนของปุ่ม X Y B A นะครับ แล้วก็จะมีไฟตรง Dial นะครับที่เป็น Dial ตรงนี้สีฟ้าไม่สามารถปรับได้ รวมถึงตรงนี้ที่เป็นสีฟ้าเช่นกัน ผมจะบอกเลยว่าไฟ สว่างไหม ก็ถือว่าสว่างกำลังดีนะครับ แต่ที่คุณเห็นเนี่ยอาจจะจ้านิดนึง เพราะเนื่องจากมันเป็นเรื่องของไฟ softbox ไฟในสตูดิโอผม เดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของระบบสั่นของจอยตัวนี้กันว่ามันจะสั่นขนาดไหน โดยที่ผมจะเปิดเกมง่ายๆแล้วกันอย่างเกม Fall Guys ซึ่งเกม Fall Guys เนี่ยถ้าเกิดคุณใช้จอยตัวนี้เล่น มันจะสั่นในช่วงนับ 3 2 1 ในเกม รวมถึงถ้าคุณชนปะทะกับวัตถุอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีการสั่นนะครับ เอาแค่ช่วง 3 2 1 แล้วกัน ดูซิว่ามันสั่นขนาดไหน ตอนนี้ผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ share screen หรืออาจจะไม่ได้เห็นให้เห็นหน้าจอนะครับ เพราะผมไม่ได้ capture ไว้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวมันจะสั่นในช่วง 3 2 1 ถ้าผมชนกับวัตถุ ถ้าตัวละครผมชนกับวัตถุ มันจะเกิดระบบสั่นนะครับ คุณก็เห็นได้ว่ามอเตอร์ซ้ายทำงานนะครับ ณ ตอนนี้ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของดีไซน์และระบบสั่นของจอยตัวนี้ ใครที่สนใจนะครับ ไปหาสั่งซื้อกันได้ ราคาอยู่ที่ 690 บาทนะครับ รับประกัน 1 ปี SoulStone Thailand นะครับ วันนี้ขอบคุณทาง GameSir ด้วย ขอบคุณทาง SoulStone Thailand ครับ ที่ส่งจอยตัวนี้มาให้ผมได้ลองเล่น บอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกๆในชีวิตที่ผมได้เล่นเกมกับพวกจอย controller นะครับ เป็นอะไรที่ผมเปิดโลกและรู้สึกได้เลยว่าถ้าใครกำลังจะหาจอยสักตัวหนึ่งไปเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็น Fall Guys Rocket League GTA หรือเกม PC อะไรก็แล้วแต่ FIFA PES ผมบอกเลยว่าจอยตัวนี้ราคากับคุณภาพประสบการณ์ในการเล่นเกมที่คุณจะได้มา ผมถือว่าคุ้มค่านะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับจอยตัวนี้ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในรีวิวหน้าแบงค์ ComPlay สวัสดีครับ